ไปบ่คะแม่
อยากไปลูกมันบ่มีแม่มาแท็กซี่ได้เนี่ยแม่บ่มีรถ ไปแต่แท็กซี่ตลอด แสง
ถ่ายรูปไหมว่าซั่น เอิ้นเอาเลย
ต้องหันหน้าเข้าหาแสง
<laughs>
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ เห็นไหมมันมืดไหมน่ะลูก
เดี๋ยวไป แม่ถ่ายบ่ค่ะ
ตะกี้ถ่ายมีเพลงทางนั้นนะลงไม่ได้หรอกของแม่เป็นเฟซมันเอาเพลงลงไม่ได้เพราะเพลงประกวดเดี๋ยวนี้เขา
อืม
ไอ้นั่นลิขสิทธิ์แล้ว นั่นแหละจังว่าลูก หนูสิไป บางเพียงน้ำแม่หน่อยหรือหนูสิกลับของหนู อยากไปบางเพียงจ้ะ เออไปนอนกันอยู่คุณไหมจ้ะ
แจ้งมากเลย
บางเพียง
อืมอืม
มืดก็สวย สวยอยู่ในความมืด เสื้อตัวนี้สวยนะน้องหญิง ได้ ช่องเจ็ดสีด้วย
เสื้อหมอนทอง
หมอนทองพิทยา
เสื้อหมอนทองแม่
เสื้อหมอนทอง
หน้าเหมือนอะตอมเนาะ เหมือนพี่อะตอม
เอา <laughs>
สองรอบแล้ว พอหลอดอยู่หลังรถตู้
เอาคลิปสั้นก็พอ
อืมเป็นอลิตอลิต
เอาหลายๆช็อต เอาไปกับแม่นี่ได้ แม่เขาจะผ่านอยู่
ไปถ่ายรูปกับลูกสาว
ค่ะ
ไปถ่ายรูปกับลูกสาว
แม่ผ่านอยู่เออไปกับแม่เนาะ
พอหลอดอยู่นี่จ้ะ เอาไปพอหลอด บาย
ไหว้พ่อ
ลูกน้ำหาอ้อมเวทีพ่อไปน้ำผู้สาวอยู่ว่าสั่น
พ่อหัวก็กลับมา
ใจร้ายมากเลยพ่อหลอดใจร้ายมาก เสร็จภารกิจวันนี้น้องอิงทำภารกิจสำเร็จนะคะ
พอกันเด้อค่ะอยู่ตลาดกีฬารังสิตเด้อค่ะมื้อแลง
ค่ะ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 พ้อกันค่ะ
เริ่มจากโมงจ้ะ
เริ่มแต่เว้นเลยพ่อจะไปถึงประมาณบ่าย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหรอ
3
เหมือนเดิมใช่ไหมประมาณ แต่ว่า
พ่อก็ยังไม่รู้กัน พ่อยังไม่รู้ปืนเขาเลยฟังว่าเพิ่นยีเรียนแบบใด
สคริปต์บ่ทันได้ออก บ่ทันได้มีผู้ใดรู้
จ้า
<laughs>
พรุ่งนี้พบกันอยู่ที่ตลาด แม่เราแม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ไปตรงนี้ใช่ไหม
ทะลุไปตรงนี้
สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปแล้วลูก
ยุงเยอะมากๆค่ะ อีกเล็กน้อย
มียุงด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลย
โอ้ อ๋อ ยุงไม่เยอะเลย
สงสัยยุงไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ผู้ใดล่ะ ว่าคักแท้อะ ไม่แก้มไปน้ำนองป่ะคะ ไปแล้วขึ้นรถค่ะพี่น้องคะ ขึ้นรถขึ้นรถ เดินทางต่อเมื่อแรงพอกันอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ มือสุดท้ายของออนทั่วเดือนนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะมาให้กำลังใจหลายๆเด้อค่ะสองวงนะคะปะทะกันแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเราที่เรามาออนทัวร์รอบนี้นะคะ บัดนี้เฮาก็สิลงไปทาง อีสานบ้านเฮานะคะ แต่ว่าสิไปทางลพบุรีก่อน ลพบุรีแล้วก็จั่งสิลงไปพู้นไปทางบุรีรัมย์นะคะ ทางอีสานบุรีสวัสดีค่ะ มาส่งหมอลำกลับบ้านเด้อค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะ ไปแล้ว ค่ะ มื้ออื่นพ่อไปบ่จ้ะ ไปไปไปพ่อ <laughs> ไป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 ค่ะ ไปส่งหมอลำกลับบ้านค่ะ คนห่วงแม่แก้มพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเลี้ยงไปพอกันค่ะ ผู้ใดบ่ไปให้เป็นหมันเด้อ
เอาอย่าลืมขอบคุณด้วยครับพี่น้องครับบัตร139 บาท ครับมื้ออื่นมื้อเดียวนะครับหมอลำสองวง นี่ก็ ครับร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะครับ เดินทางแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค ไปพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะอาลิสบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ